บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤษภาคม ในหัวข้อเรื่อง หยิบยื่นความเมตตาของพระคริสต์ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ปฐมกาลบทที่สามสิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด นะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ยาโคบเงยหน้าขึ้นดูก็เห็นเอซาวกำลังมาพร้อมกับพวกสี่ร้อยคน ยาโคบจึงแบ่งเด็กๆให้นางเลอา นางราเชล และสาวใช้ทั้งสอง เขาให้สาวใช้กับลูกอยู่ข้างหน้าถัดมา เลอากับลูก ส่วนราเชล กับโยเซฟอยู่ท้ายสุด ตัวเขาเองเดินออกหน้าไปก่อน กราบลงถึงดินเจ็ดหน จนเข้ามาใกล้พี่ชายของเขา แต่เอซาววิ่งออกไปต้อนรับ กอดและซบหน้าลงที่คอจูบเขาต่างก็ร้องไห้ เมื่อเอซาวเงยหน้าขึ้นและเห็นพวกผู้หญิงกับลูกๆจึงถามว่า คนที่อยู่กับเจ้านี้คือใคร ยาโคบตอบว่า คือลูกๆที่พระเจ้าโปรดประทาน ให้ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่าน แล้วสาวใช้ทั้งสองคนกับลูกๆก็เข้ามาใกล้ และกราบลง เลอากับลูกของเขาก็เข้ามาใกล้และกราบลงด้วย ที่สุดโยเซฟและราเชล ก็เข้ามาใกล้และกราบลง เอซาวถามว่า ผู้คน และฝูงสัตว์เหล่านี้ทั้งหมด ที่เราพบนั้นสำหรับอะไร ยาโคบตอบว่า เพื่อข้าพเจ้าจะได้ ถูกใจใต้เท้า เอซาวพูดว่า น้องเอ๋ย ข้ามีพออยู่แล้ว เก็บของของเจ้าไว้เองเถิด ยาโคบตอบว่า ไม่ได้ ข้าพเจ้าขอที ถ้าข้าพเจ้าถูกใจท่านแล้ว ขอรับของกำนัลนั้นจากมือข้าพเจ้า เพราะแท้จริง เมื่อข้าพเจ้าเห็นหน้าท่าน ก็เหมือนเห็นพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะท่านต้อนรับข้าพเจ้าอย่างดี ข้าพเจ้าอ้อนวอนขอท่านรับของขวัญที่นำมาให้ท่าน เพราะพระเจ้าทรงโปรดกรุณาข้าพเจ้า และข้าพเจ้า ก็มีพอเพียงแล้ว เขาอ้อนวอนอย่างนี้เอซาวจึงรับไว้ คุณผู้ฟังครับยาโคบเป็นหนึ่งในบุตรชายฝาแฝดของอิสอัคนะครับมีเอซาวเป็นแฝดผู้พี่ ชื่อยาโคบมีความหมายว่าผู้จับส้นเท้าและหมายถึงผู้ที่หลอกลวงผู้อื่น โดยน่าจะทำเพื่อประโยชน์ของตนเองนะครับ เราได้เห็นสิ่งนี้เมื่อยาโคบหลอกซื้อสิทธิบุตรวัวปีจากเอซาว จากนั้นเขาก็หลอกพ่อของตนนั่นก็คืออิสอัค เพื่อรับคำอวยพรสำหรับเอซาว ผลจากความเจ้าเล่ห์ของยาโคบก็คือ เขาต้องหนีจากบ้านเกิดเมืองนอนเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ คุณผู้ฟังครับ จะตอบสนองด้วยความเมตตาหรือว่าการแก้แค้นดีล่ะ นะครับอิสยาห์เพิ่งจะถูกตีที่ศีรษะระหว่างการแข่งขันเบสบอลชิงแชมป์ระดับภูมิภาค เขาได้ทรุดตัวลงกับพื้นมือกุมที่ศีรษะ รู้สึกขอบคุณที่หมวกกันน็อกป้องกันเขาจากการบาดเจ็บสาหัสนะครับ เมื่อการแข่งขันดำเนินต่อไป อิสยาห์สังเกตว่าคนขว้างลูกก็รู้สึกว้าวุ่นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว จากความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจนี้ ในเวลานั้นอิสยาห์ได้ทำบางอย่างที่ไม่ธรรมดา จนวิดีโอที่เขาตอบสนองต่อเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว เขาเดินไปหาคนที่ขว้างลูกแล้วก็สวมกอดอย่างปลอบโยน และแสดงให้คนขว้างลูกแน่ใจว่าเขาไม่เป็นไร คุณผู้ฟังครับ ในสถานการณ์ที่อาจทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้ อิสยาห์เลือกที่จะมีความเมตตา นะครับในพันธสัญญาเดิมเราก็ได้เห็นว่าเอซาวทำสิ่งที่คล้ายกัน แต่ ยากกว่ามาก นั่นก็คือเลือกที่จะละทิ้งแผนการที่เก็บงำมาอย่างยาวนานที่จะแก้แค้นยาโคบน้องชายฝาแฝดที่หลอกลวง นะครับเมื่อยาโคบกลับมาที่บ้านหลังจากอพยพไป ยี่สิบ ปี เอซาวเลือกที่จะตอบสนองด้วยความเมตตาและการให้อภัยแทนการแก้แค้นที่ยาโคบได้ทำผิดต่อเขานะครับเมื่อเอซาวเห็นยาโคบเขาก็วิ่งออกไปต้อนรับ กอดยาโคบเอซาวยอมรับคำขอโทษของยาโคบ และบอกให้เขารู้ว่าตนเองไม่เป็นไร คุณผู้ฟังครับ เมื่อมีคนแสดงการสำนึกผิดในความผิดที่กระทำต่อเรา เรามีทางเลือกที่จะเมตตาหรือว่าแก้แค้น การเลือกที่จะสวมกอดพวกเขาด้วยความเมตตานั้นเป็นการทำตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์และเป็นหนทางไปสู่การคืนดีกัน คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาสักครู่ในการคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณได้รับการต้อนรับ ด้วยความเมตตาหลังจากยอมรับในความผิดของตน และ คุณจะแสดงความเมตตาต่อคนอื่นอย่างไรได้บ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ ทำตามแบบอย่างของพระองค์ แล้วก็หยิบยื่นความเมตตา เมื่อมีคนกระทำผิดต่อข้าพระองค์ และเขา มีใจยอมรับและสำนึกผิด จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และ สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ที่ใดที่มีความเกลียดชัง ให้เราทั้งหลายหว่านความรัก ที่ใดที่มีการบาดหมาง ให้เราได้หว่านการยกโทษ ที่ใดที่มีความสงสัย ให้เราทั้งหลายหว่านค ความเชื่อ ที่ใดที่มีการแตกร้าว ให้เราได้หว่านความสามัคคี ที่ใดที่มีความว้าวุ่นท้อถอย ให้เราทั้งหลายหว่านความหวัง ที่ใดที่มีความเศร้าโศกเสียใจ ให้เราทั้งหลายหว่านความยินดี ที่ใดที่มีความเกลียดชัง ให้เราทั้งหลายหว่านความรัก ที่ใดที่มีการบาดหมาง ให้เราได้หว่านการยกโทษ ที่ใดที่มีความสงสัย ให้เราทั้งหลายหว่านความเชื่อ ที่ใดที่มีการแตกร้าว ให้เราได้หว่านความสามัคคี ที่ใดที่มีความว้าวุ่นท้อถอย ให้เราทั้งหลายหว่านความหวัง ที่ใดที่มีความเศร้าโศกเสียใจ ให้เราทั้งหลายหว่านความยินดี ที่ใดที่มีความว้าวุ่น ท้อถอย ให้เราทั้งหลายหว่านความหวัง ที่ใดที่มีความเศร้าโศกเสียใจ ให้เราทั้งหลายหว่านความยินดี